สวัสดีครับผม พบกับผมนะครับ เบียร์คนเมืองนกนะครับผมวันนี้ ก็ไม่มีเมนูอะไรเด็ดนะครับผมก็ เป็นเมนู หนวดหมึกนึ่งนะครับนี่ เป็นหนวดปลาหมึก นึ่งนะครับผม แอมกับ มะระนะครับผมแล้วก็มี ต้นหอม ครับผมมา เดี๋ยวเรา ลองมาชิมกันเลยครับ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม นี่ จวบจวบเขาเลยว่ะ น้ำลายแตก อ่ะ ละไปแล้ว กินนก หนวดหมึกนี่ก็ซื้อมาจากตลาดนะครับผมก็ขายเป็น แพ็คแล้วก็100 กว่าบาทครับ ฟิตแข็งมาเป็น กรอบกรุบๆดีครับผม มาครับผมพี่น้องกินด้วยกันครับ จิ้มโคตรแซ่บเลยพี่น้อง หลุดมือ หลุดมือครับพี่น้อง ค่อนข้างจะเหนียวหนึบๆรสชาติก็ถือว่าโอเค ละ แซ่บ นะครับพี่น้อง มากินข้าวเย็นด้วยกันครับผม แซ่บ น้อง เป็นหมึกอย่างนี้เลยครับผมเนี่ยซื้อมาจากตลาด เนี่ยคล้ายๆ เนี่ย ลองเห็นปะ มันคล้ายๆหมึกทาโกะเหมือนกันนะเนี่ย ลองดูดิ เรียกหมึกอะไรไม่รู้หมึกกรอบหรือหมึกอะไรมันแต่มันหนุบๆนุ่มๆอ่ะเวลาเคี้ยวเข้าไปอ่ะ สุดยอด จิ้มแบบ จิ้มซีฟู้ดจะทำเองนะพี่น้องแซ่บ นึ่งมันนึ่งลองดูดิ เฮ้ย มันแบบใหญ่ มันจะเหนียว หนุบๆ อย่าไปนึ่งนานนะพี่น้องนึ่งนานมันจะเละเกินไปเอาแบบ พอนั่นๆพอครับ ไม่ต้องนึ่งนาน มาละพี่น้องเนี่ย กรอบ มะระเนี่ยบางคนกินบอกว่าขมนะครับผม แต่ถามผมกินผมขมไหม มันก็ขมนะครับแต่ก็ขมไม่มาก ก็มันถึงก็ขมเหมือนแบบพวกสะเดาอะไรประมาณเนี้ยมันก็ขม ถ้าพี่น้องคิดว่าในความรู้สึกนะครับถ้าคิดว่ามันขมนะครับมันก็จะพาเราคิดว่าขมมันจะพาให้เรากลืนไม่ลง แต่เราไม่ต้องคิดว่ามันขมเราคิดว่ามันเป็นผักอะไรทั่วไปเงี้ยเหมือนเช่นผักกาดผักอะไรเงี้ยเราก็มันก็ไม่ขมนะครับพี่น้อง ถ้าเราจิตสำนึกเราถ้าเราคิดว่ามันขม มันก็ขมครับ แต่สำหรับผมแล้วก็มันก็ไม่ขมเหมือนที่สะเดาพวกอะไร กินได้อยู่ ครับ หนวดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มาครับผม มากินข้าวด้วยกันครับ น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดหวานพอดีเลย นะ ต้องดูที่มันอ่อนๆนะครับผม ถ้ามันแก่แล้วมันเม็ดมันก็จะขมนะแก่ๆ ดูอ่อน ตุยเข้าไปในน้ำจิ้มนี่ นี่ ตุยเข้าไปอย่างนี้เลยครับเนาะ ครับ มาครับผม นี่เลย ครับเนาะ ลองไปซื้อกินดูครับ ซื้อมามันก็จะเป็นแข็ง เขาจะฟิตแข็งมาเลย แล้วเรามาแช่ให้น้ำแข็งมันออก แล้วก็มานึ่ง เนี่ย ดูดิ พี่น้องดูดิ เนี่ย เห็นปะ จึงนุย จึงนุย ยัด นะ เหนียว ไม่มีช้อนครับ ว่าจะซดน้ำจิ้มให้พี่น้องดูจังหน่อย น้ำจิ้มเข้ากันคักเลย แซ่บพี่น้อง อันนี้แก่ แซ่บเนาะ เอา <coughs> ชิ้นเดียวพี่น้อง อิ่มแล้ว น่าจะครึ่งโลได้แล้ว สุดท้าย มันจะหนึบๆนะพี่น้อง ดู ยุบยุบ เนี่ย เรากัดไปครับ นี่เลย มา ลองมา แซ่บพี่น้อง โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง เผ็ดแล้วครับ มูกแตกแล้ว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงนี้นะครับพี่น้อง พี่น้องข้างในนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่ เราจะทำเสนอนะครับผม นะก็ ลาพี่น้องไปก่อนครับผมสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวก็ฝากรอติดตามรับชมด้วยครับผม ส่วนผมวันนี้ก็ อิ่มครับ นะ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ